สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้อยู่ลานจอดรถบิ๊กซีศรีสะเกษมีคอนเสิร์ตด้วยครับพี่น้องครับ เห็นมีล้อมสังกะสีไว้แล้วจักมันแม่นคอนเสิร์ตอีหยังเด้อครับพี่น้องเดี๋ยวผมสิไปหาข้อมูลอ่านเบิ่งว่าคอนเสิร์ตหยังครับ อ๋อเดี๋ยวไปเบิ่งกันครับพี่น้องครับ เดี๋ยวมาชมเพิ่งว่าว่างานอีหยังนะครับ โอ้ เห็นมีเป็นลักษณะเป็นรถ เอ่อรถบิ๊กไบค์รถใหญ่นะครับ พี่น้องครับโอ้นี่บอกครับงานเพิ่นครับพี่น้องครับ นี่ครับมีแต่คันงามๆเลยงานอีหยังเพิ่นเนาะครับเนี่ยงานหยังครับเนี่ย
งานสัปดาห์ไม่ใส่เพิ่น
บ่โอ้ครับครับ โอ้มอไซค์มีแต่คันงามๆเพิ่นเนาะนั่นบ่ซื้องานเพิ่นฟรีไลท์นั่นบ่ ชื่องาน SISAKET BIKE Week สองพันยี่สิบห้า นะครับ SISAKET FREELIFE International THAILAND นะครับพี่น้องครับ บัตร สองร้อย บาทนะครับพี่น้องครับมือแรงบัตร สองร้อย บาทครับ อ้าวนี่แหละครับพี่น้องครับบรรยากาศของงาน FREELIFE Thailand นะครับพี่น้องครับ อ้าวมาเบิ่งบรรยากาศนะครับพี่น้องครับเป็นคอนเสิร์ตนะครับมือแรงครับ ลานจอดรถบิ๊กซีศรีสะเกษนะครับ มือนี้วันที่ ยี่สิบเก้า นะครับ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองห้าหกแปด ครับพี่น้องครับบัตร สองร้อย บาทครับ โอ้ต่างชาติก็มีครับ นี่แหละครับ ชื่องานนะครับ SISAKET BIKE Week สองพันยี่สิบห้า SISAKET FREELIFE International THAILAND นะครับพี่น้องครับ